สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ พามากินอีกแล้วขาหมูบุฟเฟ่จ้า
ร้านอะไรคะเพื่อน
เจ๊น้อง
เจ๊น้องข้าวขาหมูบุฟเฟ่ต์นะคะ
ใช่อยู่บางแวกนะจ๊ะหกสิบสอง
ราคาหกสิบเก้าบาท
ดูป้าย ขาหมูบุฟเฟ่หกสิบเก้าบาท มาดูกันว่าวันนี้จะไปกินกันกี่จาน
ต้องดูแล้วนะเพื่อน
สามไหม
ไม่รู้ไม่ถึงมั้ง
<laughs> ไม่ถึงมั้งเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู
ไม่ถึงมั้ง
โอเค ตามเลยจ้า
ยังไงฝากร้านด้วยนะครับ น้องใหม่ ร้านเจ๊น้องข้าวขาหมูบุฟเฟ่ต์ฮะบางแวก หกสิบสอง ข้างหลังบิ๊กซีมินิครับ
รอบที่แล้วไปเจ๊หนึ่งนี่หน่อยสามจานนะ
ใช่ ไปเจ๊หนึ่งมาแล้วสามจาน เดี๋ยววันนี้จะกินกี่จานต้องลองดูอ้ายอายแล้วเนี่ย ขอบคุณค่ะ ผักกาดดอง จุกๆค่ะเพื่อนๆจ๋า อันนี้เรามาแถวบางแวกนะคะ เพื่อนๆหกสิบสองค่ะ
บางแวกหกสิบสอง่
ใช ตามมาได้นะคะ
ตามมาได้นะคะเลี้ยวเข้ามาตรงซอยบิ๊กซีนะ อย่าเข้าหกสองนะเพราะเมื่อกี้เลี้ยวเข้าไปแล้วหกสอง
ใช่ จุกๆเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า
เปิดทุกวันครับ
เปิดทุกวัน
อ๋อเปิดทุกวัน
ครับ สิบเอ็ดโมงถึงประมาณสองทุ่ม
สิบเอ็ดโมงถึงสองทุ่มหนูสงสัยมากเลย ปกติเขาเปิดกันเช้าๆทำไมพี่เปิดสิบเอ็ดโมง
ไม่ทันครับผม
อ๋อ ต้องถามหมูไม่ทันกับเพื่อน
เตรียมเตรียมของ
พ่อค้าเตรียมของไม่ทัน
โอ้ได้
หิว
ใจเย็นหน่อย ก่อนจะได้ถ่ายจะได้เพิ่มจานที่สองนะ
หิว ไส้คือดีมาก
ใจเย็นเพื่อน
อยากไส้มัน
อยากใส่มานาน
ก็เห็นว่าอยากกินไส้
อยากใส่มานาน ยังไม่ทันจะได้ถ่ายเลยเพื่อนเราซวยแล้ว
ก็เพื่อ
แล้วไม่ล่ะคุณเธอไอ้ไม่ฉันนี่หว่า
ฉันเสียบ ก็จะบอกแล้วว่า
เออไม่ฉัน
มันเข้าสิงไง
<laughs> แพ้คำว่าบุฟเฟ่ <laughs> ถ้ามีช็อตไหนออกไปก็อย่ากดกันนะ อย่ากดกันนะ เพราะว่าเมื่อกี้
แพ้
อัดถ่ายไว้
เอาจริงดิ
<laughs>
ตายละนี่ค่ะขาหมู
ขาหมู ขาหมูอีกแล้วจ้ะ
มาอีกแล้วขาหมู
มาอีกแล้ว
ในราคาหกสิบเก้าบาท ว้าว
หกสิบเก้าบาท จุกมาก
จุกมากเลยเพื่อน
จุกมาก บอกเลยว่ามีไส้
ๆมีไส้พิเศษไส้เนี่ยชอบมากเลยอ่ะ
พิเศษไส้เนื้อหนังไส้
ใช่
มีไข่ไข่ไม่รวมอยู่ในบุฟเฟ่
ใช่
โอเค
ที่เขามีน้ำซุปด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า น้ำซุปเห็นไหมโอ้ยผักกาดดอง
น้ำซุปผักกาดดอง ใช่ไหม
ใช่
เป็นไง
เดี๋ยวต้องลองมาชิม
ลองมาชิมเมื่อกี้กินไปแล้วนี่
อุ้ยเพื่อนอ่ะ เดี๋ยวจะชิมกันนะคะว่าเป็นยังไง
<laughs> น้ำซุปดี
ดีงามไหม
อืมรสไม่รสกลางๆไม่จัดเนาะ
อืม ใช่
อืม
ชิม
เอาลองให้เพื่อนเราสองลองก่อน รอบที่แล้วไปร้านเจ๊หนึ่งมาข้าวขาหมูสามจาน
อืม สามจาน
ฉายามา รอบนี้จะเป็นฉายาอะไร
วันนี้จะกี่จานเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดู
<laughs>
ว่าจะสองหรือสามแต่อย่างน้อยต้องมีสองอ่ะ
ทะลุไปสี่หรือเปล่า
เอาไว้ไม่ไม่
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวร้านพี่เขาเพิ่งเปิดได้หนึ่งเดือนเนาะเพื่อนๆเจ๊หนึ่ง
โอเค ร้านชื่อร้านเจ๊เจ๊หนึ่งเลย
เจ๊น้อง
ผิดร้านเจ๊
ขอประทานอภัย
เจ๊น้อง
เจ๊น้อง
อ่า เจ๊น้องข้าวขาหมูบุฟเฟ่อยู่ตรง
ใช่บางแวกหกสิบสอง
บางแวกหกสิบสองนะจ๊ะเลี้ยวเข้ามาตรง บิ๊กซีมินิบิ๊กซีเพื่อนๆอย่าไปเข้าซอยหกสองนะ
ใช่
เพราะว่าหกสองมันเลี้ยวเข้าไม่ได้ต้องเลี้ยวเข้าอีตรงตลาดอ่ะมันเป็นตลาดอ่ะ
อืม ที่สำคัญที่จอดรถสะดวกสบายมากเลยเพื่อนๆจ๋า
เออ สบายมาก กว้าง
ร้านพี่เขาเปิดกี่โมงนะ
จอดได้ประมาณพันคันอ่ะ
อืม จริงสะดวกสบายมากเลยค่ะ
<laughs> เออ และอีกอย่างนะ เขาเพิ่งเปิดมาได้เดือนหนึ่ง
ใช่
เดือนหนึ่งรีบมากิน
ก่อนที่ร้านพี่เขาจะดัง
ก่อนที่เขา <laughs>
แล้วคนจะแน่น เราต้องรีบมากินก่อนค่ะเพื่อน
จริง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  นะ ตามมานะจ๊ะ เปิดทุกวันนะจ๊ะสิบเอ็ดโมง
ๆใช่
สิบเอ็ดโมงถึงสองทุ่ม
สองทุ่ม ใช
ใช่เราแอบถามว่าทำไมถึงเปิด
่
สิบเอ็ดโมง เพราะเห็นปกติเขาจะเปิดกันเช้าๆใช่ไหมเออ
อ่า ใช่
พี่บอกเตรียมของไม่ทัน
<laughs> ยังไงตามมานะคะเพื่อนๆ
ตามมาจ้ะตามมา
เดี๋ยวมาชิม
เออ เราสั่งมาเป็นเนื้อหนังไส้
อ่าเนื้อหนังไส้
เออถ้าเพิ่มไข่นี้ไปเท่าไหร่
น่าจะไม่แน่ใจน่าจะสิบบาท
สิบบาทปะ อืมไข่ไม่รวมอยู่ในนี้นะ
ไม่รวมในบุฟเฟ่ต์นะคะ
เพราะว่าไข่มันแพงเนาะตอนเนี้ย
เพื่อนๆคงเข้าใจแหละ ไข่ขึ้นตลอด
ใช่ มีบนโต๊ะจะมีกระเทียมกับพริกไว้ให้
อืม
แล้วก็ น้ำส้ม
อืม
น้ำส้ม
อร่อยไม่แพ้เจ๊หนึ่งขอบอก
บอกว่า เนี่ย อธิบายของไอเนี่ยจ้วง
เราแอบเราแอบกินไปนิดนึงอะเพื่อนๆเราอดใจไม่ไหวจริงๆอะ อืมที่สำคัญมันมีไส้อะเราชอบไส้ด้วยอะ หนังหมูอะเพื่อนๆคอลลาเจนแบบน่ากินมาก
คอลลาเจนคอลลาเจน
อืม
เออ เป็นไง เป็นไงเป็นไง
อืมอร่อย
เป็นไง เรายังไม่ได้ชิมอันนี้เราขอขออนุญาตจบ
อืม ไม่ใช่ใส่หวานเป็นออก ใส่นิดๆอร่อยอร่อยอืม
จะเค็มก็จะเค็มก็ไม่เค็มจะหวานก็ไม่หวานกลางๆอ่ะเออเพื่อนๆมาชิมมาชิม
ใช่กลาง
ราด
ๆอืม
ย ราดไป
แล้วก็
อืม
อร่อยจริงเพื่อน
อ๋อ อืม
ดูไส้เลยจานเพื่อนอ่ะพี่เขาให้จัดเต็มมาก
ข้าวหอยอ่ะ อืม
แล้วกินคู่กับน้ำส้มเขานะเพื่อนๆมันจะตัดกันเข้าอร่อยมากกับผัดดอก
น้ำส้มเป็น
น้ำส้มก็ออกเปรี้ยวเปรี้ยวต้องเปรี้ยว
เปรี้ยว เพราะบางร้านจะออกหวาน บางร้านก็ออกแบบออกออกหวานอะออกหวานนำอะ ที่นี่นะคะมาถึงนะ ก็คือหยิบจาน
เอออธิบายเพื่อน
หยิบจานเอาไปตักข้าวกินมากกินน้อยตักเองได้เลย แล้วก็ จะกินอะไร
ๆอืม
อ่าเนื้อหนังไส้ไข่อะไรก็บอกพี่เขาพี่ก็สับให้ผักหยิบเองใช่ไหม
ผัดพริกเองข้าวตักเอง
ผักหยิบอ่าข้าวตักเองผักหยิบเอง
ใช่
น้ำซุปน้ำราดทำเองหมด เออ
ใช่ค่ะ
ยกเว้นสับหมู พี่ก็สับให้
สับหมูบอกเขาได้ว่าจะชอบอะไรเนื้อหนัง request เขาได้ค่ะเพื่อนๆจ๋า
ใช่
เป็นอีกที่หนึ่งที่อยากแนะนำไม่ผิดหวังค่ะเพื่อนๆคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน
อืม
นี่ <laughs> วันนี้ดูจะกินกี่จาน
ไอเนี่ย ถูกใจนางอ่ะขาหมู
เพราะเจ๊หนึ่งอ่ะเราอยากกินไส้ไงไม่มีอ่ะ
เออใช่เราไปเราไส้หมด
มาเจอมาเจอร้านพี่เขาแบบว่า
ไส้หมดใช่ไหมล่ะตอนนั้นอะ
เจอร้านพี่เขาอ่ะของเจ๊น้องต้องมานะคะเพื่อนๆ
เจน้องเจน้องบางแวกนะจ๊ะไม่ไกล
ที่จอดรถสะดวกสบาย
อืม
เดี๋ยวค่อยพาแม่มาเนาะ เพื่อนๆดูดิ ยั่วยั่ว
มาชิมมาตาม เราก็จะสรรหาบุฟเฟ่ต์ราคาถูกให้เพื่อนๆกินนี่แหละ
ใช่ติดตามช่องเราได้เลยนะจ๊ะ เราจะพาไปแบบคุ้มค่า
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยกด
อืม
subscribe ไว้ด้วยกดกระดิ่งกิ้งๆไว้ด้วย จะพาไปกินแบบราคาแบบไม่ถึงร้อยอ่ะ
ใช่จับต้องได้ค่ะเพื่อนๆจ๋า
เอออย่างมากก็ร้อยนิดๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม ไส้เขาไม่มีกลิ่นเลยนะเพื่อน
คราวที่เราไปกินอะไรมานะ หกเก้าปะ หกเก้าเอาห้าเก้า
ๆที่ไหนจ๊ะ
ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระไงสามอย่าง
ใช่ มีผัดไทย
อืม
ก๋วยเตี๋ยวไก่
ก๋วยเตี๋ยวไก่แล้วก็ข้าวมันไก่
อืม
วันนั้นไปกินไก่แล้ววันนี้มากินหมูแทน
ใช่ ใครที่ชอบสายข้าวขาหมูจัดนะคะเพื่อนๆจ๋า คุ้มมากเลยค่ะ กินสองจานก็คุ้มแล้วอ่ะ
อืม จริงให้แบบไม่ห่วงอ่ะ
ใช่
อืม ดีดีดี ดีมาก
เนาะ อร่อยค่ะ
ใช่ ชอบตรงที่จอดรถสบายอ่ะ ไม่ต้องไปเบียดใครอ่ะ
ใช่
ไม่ต้องลุ้นอ่ะ ว่ามันจะมีที่จอดรถไหมอ่ะ
เออ
อืม
อันนี้จอดได้สบายมากเลยเพื่อน
จัดเลยจ้ะมากินก่อนนี้เขาจะดังอ่ะ
ๆไปก่อนนะไปตัก
ไปก่อนนะ
ไปตัก พี่เขาจะมองหน้าเราไหม
เพื่อนเราบอกว่าไปก่อนนะ เห็นไหม มันก็จะแบบใกล้ๆไกลๆเลยนะ
พี่หนูเอาเนื้อ
คอลลาเจนเน้นๆ
แล้วก็ขอไส้ด้วย
อื ม
ไส้เยอะหน่อย
จานที่สองก็มา อืม
มันผมเน้นกลางๆนะรสชาติ
ใช่ใช่ ค่ะคนกินได้ทุกทุกคน
รอบนี้เขาเน้นไส้ค่ะ เขาแบบว่า ถูกใจไส้เพื่อนๆอืม
ไส้พี่ไม่เหม็นด้วยอะสะอาด
จานที่สองแล้วเดี๋ยวดูว่าจะมีจานที่สามต่อมาไหม อืม
เพื่อนๆอันนี้เราจานสองแล้วนะเราอายมากเลยอะแต่อร่อยจริงอะโอ้ยเพื่อนๆคุ้มมากขอบอก
เชื่อไหม กับคำว่าอายมากอย่าไปเชื่อ อย่าไปเชื่อไปเลยเลย
พี่เขาบอกว่าถ้าไม่อิ่มมาเติมได้อีกนะ <laughs> แต่ฉันอาย
พี่เขาประชดหรือเปล่า
บอกพี่เขาขอเน้นไส้ดูดิพี่เขาจัดจัดเต็มมาให้อีกแล้วว่าเพื่อนๆแต่ขอให้ทานให้หมดมาอุดหนุนพี่เขาได้นะคะเพื่อนๆค่ะ
เสาร์อาทิตย์นะไม่มีที่ไปก็ตามมา
พ่อค้าแม่ค้าใจดีมากขอบอก
อืม
ที่สำคัญอร่อย
รสชาติออกกลางๆนะไม่เน้นแบบ
ใช่ อร่อย
หวานโดดเค็มโดดไม่เลยอันนี้กลาง
ใช่ ไม่อร่อยเราคงไม่กินถึงสองจาน
ๆอย่างข้าวพูดอีกนะ สองกลาง
แต่มีจานสามที่พ่อค้ามองนะ กินได้ไง อายอ่ะ เหมือนวิญญาณเข้าสิงอะมาบุฟเฟ่ต์อะไรไม่กินได้อะ อืม
แพงคำว่าบุฟเฟ่
ใช้คำว่าบุฟเฟ่ต์เพื่อนๆจ๋า กินมาก
ไม่เคยน้อยหน้าอยู่แล้วค่ะต่อไปจานสอง
ไข่อ๋อถ้าใครเอาไข่ฟองละสิบบาทอือฮึ
อ่าเพิ่มไข่ฟองละสิบบาท
ใช่
อืมอืมมีลายเมนมันด้วยนะ
ออเดอร์พี่เขามาเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ
ใช่ใช่
อือหือ
หมดเกลี้ยง
หมดเกลี้ยงเงี้ยหืมมีที่ไหนเพื่อน
อืมที่นี่แหละ
ที่นี่ต้องจัดนะคะ
ไปต่อจ้ะ แกแกมีคากิด้วยว่ะ
นี่อยากได้อ่ะ เฮ้ยคากิน่ากินอ่ะ
พลาดมีคากิด้วย
น่ากินอ่ะ
<laughs>
คาจิคือคาจักรปะ
ไม่คากิก็คากิสิ
แล้วคาจักร
คาจักก็เป็นไอ้ส่วนที่มันติด
มีไหมพี่เขามีไหม
ไม่มี
มีมีอยู่นิดหนึ่งครับ
อุ้ยหนูอยากได้อ่ะ
อ่ะมีนิดนึง
มีติด
ขอลงนะ
ช็อตนี้ไม่ตัดออกนะคะขอหนูนะคะ
เพื่อนๆตามมาได้นะขอบอกคุ้มมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อุดหนุนที่เขาได้อร่อยมากด้วยค่ะ ขนาดเพื่อนเรายังจานที่สองเลยคิดดูอร่อยไหมอร่อย ดูดีเพื่อนๆอือหือ
มันจะหกให้เพื่อนๆดูนะเนี่ย เห็นไหม คากิจ้า
โอ้ยเพื่อนน่ากินมากเลยอ่ะ
คากิจ้า สุดยอดอ่ะ
อือหือ
ขอซูมเข้าไปหน่อย
ไม่มีอะไรอร่อยเท่านี้อีกแล้ว โอ้ยตายแล้วฉันน้ำหนักฉันก็ขึ้นเพื่อนๆค่ะน้ำหนักขึ้นทุกครั้งเลยอ่ะมากินบุฟเฟ่เนี่ย เพื่อนดูดิ จานสองเพื่อนน่ากินมาก จัดเต็มอ่ะ
จานนี้เราเราเน้นน้ำน้ำเยอะมาก
น้ำเขาอร่อยค่ะเพื่อนๆ
นี่
อือหือคอลลาเจน
คอลลาเจนอันนี้เป็นแบบคากิอ่ะ คากิอ่ะ เฮ้ยดูดิโอ้ย ดูดิดูดิ
อือหือ
ดูดิ อือ โห
หนูแอบไปขอคาจากเขานิดนึง เพื่อนอยากมากอายมากเลย พี่เขาบอกว่าหนูมาตั้ง อ้า อ้า เดี๋ยวรอก่อนอายมากเลยอ่ะอายมาก
เพิ่มข้าวอีกสักหน่อย หน่อยสามจานนี่เย็นนี้จะได้ไม่ต้องกิน
โอเคแล้ว กินวันนี้อิ่มถึงพรุ่งนี้
กินวันนี้ถึงอิ่มถึงพรุ่งนี้
ค่อยไปลดพรุ่งนี้ค่ะเพื่อนๆใช่ค่ะ
กินวันนี้ลดพรุ่งนี้ เปลี่ยนสโลแกนแล้ว กินวันนี้ค่อยลดพรุ่งนี้ค่ะเพื่อนๆใช่ไหม
ใช่
อืม อืม
แต่รอบสามก็อายเหมือนกันนะ
อืมอย่าไปอายอะไร
อะ
ไม่ต้องอาย
ขอค่าจากนี้นะ ขอจากข้าวด้วย
เนื้อหนังไส้
ขอค่า เฮ้ยฉันอายนะเนี่ยเดี๋ยว ไม่ต้องซูมฉันมากฉันอายมากเลยอ่ะ
จานที่เท่าไหร่สารภาพมา
จานที่สามโอ้ย
จานที่สาม
เอาข้าวจากอ่ะ เพื่อนๆอร่อยไม่อร่อยจานสามแล้วอะอายมากเลยอะ
จานสามแล้ว ตามมานะเพื่อนๆบอกเลยว่าคุ้ม เพื่อนเรามันชอบขาจักมาก
ไม่ตอนแรกก็กินไม่เป็นหรอกพอดีเพื่อนบอกอร่อยเราก็เลย
ใช่ไหม อร่อยจริง
แล้วพี่ พี่คนหนึ่งเขาก็บอกอร่อย
อุ้ย
โอ้ยตอนแรกบอกเอานิดเดียวอ่ะเอ้ย
จานสาม จานสาม พี่คะใครที่ให้ฉายาหน่อยสามจานน่ะมันมาแล้วนะเดี๋ยวมันจะทะลุไปจานสี่แล้วนะ
อายมากเลยอ่ะ
กลายเป็นหน่อยสี่จาน
พี่เขาบอกสองคนนี้
เดี๋ยวมารอบหน้าพี่ก็จะสแกนหน้าแล้วก็ห้ามเข้าไอ้สามคนนี้สองคนนี้ห้ามเข้า
คือแบบว่า อด เออไม่ได้
ใจไม่อยู่
อดใจไม่อยู่อ่ะ ตายละ
จะบอกว่า ในบรรดาข้าวจานเดียวนะข้าวมันไก่ข้าวขาหมูก๋วยเตี๋ยวนะ
อืม
ขาหมูเนี่ยคือสุดละ
เนาะ
อืม สุดละขาหมูเนี่ยสำหรับเรานะ
ปกติอ่ะหนังเราไม่ค่อยกินนะ จนแบบมาทำบุฟเฟ่ต์อะติดใจ
มีครบเลยนะ
อืม
เนื้อหนังไส้ไข่คากิคาจัก
อืม
ใช่ไหม พี่เขาจะเปิดอีกรอบหนึ่งคือพี่เขาจะเปิด สิบเอ็ดโมงถึงสองทุ่ม
ใช่มาสิบเอ็ดโมงนะคะ
ใช่ถ้ามาถ้าของหมดก่อนก็จะปิดก่อนนะ
อืม
อืม อืม หนังดีมากหนังก็ดี
สุดยอด คอลลาเจนเต็ม
เออคอลลาเจนเต็มๆเลย อะไร
อือหือ
นี่กระดูก
เที่ยง อร่อยมากเพื่อน
เติมเพิ่มไหม
โอ้พอแล้วค่ะพี่ พี่หันมาเติมเพิ่มไหม
อายมาก สามชามเลยเพื่อนๆจ้ะ
คงคอนเซ็ปต์เดิมหน่อยสามจาน
ถ้าปกติไม่อร่อยเราก็จานเดียวนะแต่นี้เราเห็นแล้วว่าที่เขาทำอร่อยอ่ะ อดไม่ได้อ่ะ
บอกจานเดียวค่ะ แต่เห็นบุฟเฟ่ที่ไหนก็หลายจานนะ
เหมือนมันเข้าสิง
อะไรเข้าสิง อะไรเข้าสิง
เหมือนเราไม่เหมือนวิญญาณเหรอเฮ้ย
ปอบ ปอบเข้าสิง
เฮ้ยทำไมเหมือนว่าเอ้ยกินไปได้ไงวะอะไรอย่างเงี้ยร้านพี่เขาก็อร่อยไงคะ
น้ำมะโคปะ
นะพอก่อน พอเข้าเราออกจะยาก สามชามแล้วไงจะเติมน้ำตาลอีกก็คงไม่ไหวละ
กิน กินวันนี้นะวิ่งไปประมาณสิบแปดกิโล
เรือ ใช่ คือตอนเอาเข้าไม่คิดไง คิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวค่อยลดเดี๋ยวค่อยลด
ก็สโลแกนลดแล้วเปลี่ยนแล้ว
อืม
กินวันนี้พรุ่งนี้ค่อยลด
แล้วล่อสามไอ้ขาหมูสามจาน ไส้อีกอ่ะเพื่อนเพื่อน
อืม แดดแรงแต่ว่าไม่ร้อนนะ
อืมมีลม
มีลม
เมืองไทยก็ร้อนตลอดแหละ ใช่ไหม
แดดก็ร้อนเงินในกระเป๋าก็ร้อน
เออ เราก็ร้อน
แห้งแล้งกว่าน้ำก็เงินในกระเป๋านี่แหละ
ใช่ พูดถูกค่ะ
สู้กันต่อไปทาเคชิ โอเค
โอเคค่ะ
ปิดคลิปให้หน่อยนี่
อุ้ยปิดเถอะ
มันไม่เคยปิดคลิปเลยคลิปไม่ตัด คลิปไม่เปิดไม่ตัดไม่ปิด กินอย่างเดียว
กินอย่างเดียวเป็นลูกคู่
ไอ้ลูกโค
ลูกคู่
อ่ะไป
โอเคค่ะ
แล้ววันนี้GO TO FIN ไปก่อนนะคะอิ่มแล้ว
อืมมากมาย
ขออนุญาตกลับไปพักพุง
ท้องป่องเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ
<laughs> สังเกตว่าตอนนั่งมานะคือนั่งแบบย่อได้แต่ตอนปิดคลิปต้องนั่งตัวตรงเพราะพุงมันออกจ้ะ
เอ่ออันนี้นั่งนั่งตัวโตอ่ะ มันพุ่งออก อืม
วันนี้ก็ฟินไปก่อนนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าพาไปกินพาไปชิมพาไปกินบุฟเฟ่อะไรที่แบบว่าเลิศเลิศถูกๆเนาะเดี๋ยวมา
ใช่ อร่อยอร่อย
ดูกัน
ได้เลย
คลิปหน้าวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
อย่าลืมนะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยเดี๋ยวรอบหน้าเจอกันจ้า